การป้องกันและแก้ไขความง่วงจากการนั่งสมาธิในคัมภีร์มโนรสปุรณีมี 6 วิธีคือ 1. ไม่รับประทานอาหารมากเกินไป เพราะการรับประทานมากเกินไปจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักเป็นเหตุให้เพลียและง่วงนอน 2. เปลี่ยนอิริยาบถโดยสม่ำเสมอ กล่าวคือ การอยู่ในท่านั่งสมาธิเป็นเวลานานจะทำให้ง่วงได้ ควรเปลี่ยนไปเดินจงกรม แต่ถ้าเกิดความง่วงในขณะนั่งสมาธิ ก็ไม่ควรเปลี่ยนอิริยาบถทันที เพราะจะทำให้ใจที่กำลังดิ่งเข้าไปในสมาธิต้องถอนออก 3. มนสิการถึงอาโลกสัญญา คือการนึกแสงสว่างเป็นนิมิตเช่น นึกถึงดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ แสงไฟจากเทียนเป็นต้น 4. การอยู่กลางแจ้ง เพราะจะทำให้ประสาทสัมผัสตื่นตัวดีกว่าอยู่ในที่พัก 5. ความมีกัลยาณมิตร หมายถึงการขอคำแนะนำจากผู้ที่เคยแก้ไขความง่วง อันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมได้แล้ว 6. การกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นสัปปายะ หมายถึงพูดแต่เรื่องที่เกื้อหนุนต่อการปฏิบัติธรรม